สวัสดีครับแนะนำตัวก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับกับผมนายเทศสวนมีครับ
พิทิศสวนมี
ครับ
ทำนาเนาะ
ครับ
นาปีรอบนี้ทำทั้งหมดกี่ไร่ครับ
40 ไร่ครับ
40ไร่
ครับ
ข้าวพันธุ์อะไรครับ
ข้าวหอมมะลิ105ครับ
ข้าวหอมมะลิ105มาดูกันครับนี่ครับท่านผู้ชมรวงเป็นไงครับ
ครับ ยาวดีครับ
ยาวดีนะโอ้ยแล้วก็สูงด้วยใช่ไหมพี่ทิศ
ครับสูงท่วมหัวเลยครับ
โอ้ปีนี้แตกต่างจากปีก่อนๆยังไงบ้าง
<laughs> ครับปีนี้ลำต้น ใหญ่ รวงก็ยาว ครับ
นะครับ ภูมิใจไหมปีนี้
ภูมิใจครับ
อ๋อปีก่อนๆไม่ได้แบบนี้เหรอ
ไม่ได้แบบนี้ครับ
ปีนี้ใช้อะไรบ้างครับที่ถืออยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช้โฟที บูสเตอร์ก็ โฟซอยครับ
โอ้ใช้3อย่างเลย
3 อย่างครับ
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
3 ครั้งครับ
ฉีดไป3ครั้ง
ครับ
โอ้นะครับแล้วต้นทุนลดมากน้อยแค่ไหน
ลดไปครึ่งหนึ่งครับ
ลดไปประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ
ครับ
โอ้แล้วจะใช้ต่อไปไหมแบบนี้
ใช้ครับ
แล้วคิดว่าข้าวของเรามาแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ มาแบบนี้นะฮะมาแบบนี้เสมอกันมากเลยนะครับโอ้แล้วก็สูงด้วยเนาะ
ครับ
นะครับคิดว่าผลผลิตจะได้มากขึ้นไหมครับ
มากขึ้นอยู่ครับ
นะครับอยากจะฝากบอกพี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ที่พี่ถืออยู่เนี่ยนะครับอย่างไรบ้างครับ
ครับขอให้พี่น้องทุกคน หันมาใช้โฟที
นะครับ
ลองดูหน่อย
เหมือนกับเราเนาะ
เหมือนกับเราครับ
เพราะว่าใช้แล้วเป็นยังไง
ใช้แล้ว ลำต้นใหญ่ดี รวงยาว
โอเคขอบคุณพี่ทิศมากเลย
ครับ ครับ
วันนี้นะครับเราก็ได้ ชื่นชมนะครับข้าวหอมมะลิ105ที่เรียกว่าโอ้โหสวยงามมากเลยครับนี่ครับฉีดไป3ครั้งครับเดี๋ยวจะฉีดครั้งที่4ก็คือข้าวก้มรวงด้วยเนาะ
ครับ กลมรวงครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่ทิศครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ